มาต่อกันที่ติ่งเกาหลีกันบ้างดีกว่านะครับใครที่เป็นแฟนคลับของสาวๆวง
ครับ
Girls' Generation นะครับตอนนี้เตรียมเฮได้เลย
อืม ยังไงฮะคุณดีใจไหมฮะ
เพราะว่า อัน
ก็ยังจะมา
นี้ก็พอดูได้เหมือนกันครับ
ไม่ได้พอดูนะ
ล่าสุดสาวๆทั้งหมดนี้นะครับเข้ามาที่เกาะสมุยเพื่อถ่าย MV กันครับ
ครับ
บรรดาสวอนประเทศไทยฟังให้ดีครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีข่าวว่าสาวๆ Girls' Generation ทั้ง 8 คนจะเดินทางมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของพวกเธอที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับและก็เป็นจริงดังกล่าวนะครับข่าวสื่อโซเชียลเนี่ยต่างก็พากันอัปเดตการเดินทางมาประเทศไทยในครั้งนี้โดยมีแฮชแท็กนะครับ Welcome SNSD to Thailand เริ่มกันตั้งแต่ 8 นางฟ้านะครับเดินทางจากสนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้เที่ยวบินที่ TG 659 และถึงสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงบ่ายโมงครับจากนั้นนะครับจึงเดินทางต่อเครื่องบินไปยังเกาะสมุยทันทีครับ
If you can. Catch me if you can. Catch me if you can. いつか来た場所、いつか見た夢、いつか会った人。でも同じ場所はない、同じ目はない、同じ人はいない。さっきあなたが話をした、私と違うのよ。1秒ごとに初めまして、女は変わるの。そう心が止まらない、戻れない。 I got a feeling 今は戻れない。 Feeling I'm going to find my heart, my heart, my heart. I'm going to find my heart, my heart, my heart. Catch me if you can.
ก็เรียกว่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สายสืบทีมข่าวเรารายงานด่วนมาด้วยนะครับว่าที่พักของสาวๆที่เกาะสมุยนะครับคิดว่านั่นก็คือเป็นโรงแรมศิลาวดีพูลสปารีสอร์ทนั่นเองครับเขาบอกว่าน่าจะเป็นห้องโอเชียนนะครับพูลวิลล่าราคาคืนละประมาณ
ครับ อืม อืม
23,250 บาทนี่มีราคาพร้อมเลย
อืม <laughs> คุณก็ทำรายการท่องเที่ยวนี่มีโอกาสได้ไปพักโรงแรมหรูอย่างนี้
อันนี้ผมเคยไป ใช่ศิลาวดีเขาบอกว่าเป็นแปลว่าหินที่งดงามแล้วทุกห้องนี่ก็จะเห็นวิวทะเล
เป็นไงฮะ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่เรียกว่าสาวๆนี่คงใส่บิกินี่เล่นน้ำกันเพลินเลย
น่าไปดูนะ
<laughs>
โอเค